ก็จะเป็นวิดีโอสอนการทำ Title Block ตอนที่ 2 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการ สร้าง layer ก่อนนะครับ เพื่อสร้าง layer โชว์ border ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ วิธีการนะครับก็มาคลิกที่ Layer Property นะครับที่นี่ จากนั้นก็จะมีตัวหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้คลิกที่ New Layer จากนั้นนะครับ พิมพ์ชื่อว่า border นะครับ หรือกรอบนั่นเองนะครับ ทีนี้เปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวสีจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการตั้งค่าเบอร์ปากกาความหนาความบางของเส้นนะครับ จากนั้นกด double click border นะครับที่นี่ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกเส้นทั้งหมดโดยใช้คำสั่ง select similar จากนั้นนะครับ คลิกขวาอีกครั้งนะครับ เลือกคำสั่ง property ทีนี้นะครับ เลือก layer นะครับที่ช่อง property นะครับ เป็น border นะครับ ที่นี่ ทีนี้ ดูเป็นสีแดงไหมโอเค เป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างข้อความแบบ fix ก่อนนะครับ โดยไปที่ layer อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกด new layer นะครับ ชื่อว่า mtext นะครับ จากนั้น mtext นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีเบอร์ 7 กดปุ่มโอเคนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อเป็น current layer แล้วปิดหน้าต่างไปนะครับ จากนั้นซูมเข้ามาบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ที่ mtext นะครับ ทีนี้มาที่ annotation เลือก text นะครับ แล้วคลิกออกมานะครับแบบนี้ วางบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับ จะตั้งให้เป็น company name นะครับ หรือชื่อบริษัท ตรงนี้สามารถขยายออกไปได้นะครับ คลิกออกมา ตรงคอมตัว C ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ แต่ทีนี้พอคลิกออกมาแล้วปัญหาแรกก็คือฟอนต์ไม่สวย 2 ก็คือมันติดเกินไป เดี๋ยวเอาแก้เรื่องติดก่อน ทีนี้คลิกที่ text นะครับก็จะมี move ตรงนี้นะครับ คลิกที่ grip นะครับ ดึงออกมาได้เลย วางออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ส่วนของ style font เนี่ย เดี๋ยวเรามา set style font กันนะครับ ทีนี้ให้มาที่ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกครับ เลือก show menu bar ทีนี้มาดูที่ในส่วนของ format นะครับ ดูที่ text style จากนั้นที่ text style นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะมี romance อยู่นะครับ ทีนี้ คุณอาจจะกดเลือก new นะครับ ที่นี่กดเลือก new จากนั้นพิมพ์เป็น R ก็ได้นะครับ ตัวย่อกดโอเคนะครับ จากนั้นเลือก style font ที่คุณต้องการนะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น Roman S นะครับ ตามนี้นะครับ set current นะครับ แล้วกด close นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่นี่ครับ แล้วไปหน้าต่าง property อีกครั้งนะครับ แล้วเปลี่ยนในเรื่องของ text style นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนจาก standard เป็น R นะครับ แบบนี้ แล้วก็ escape นะครับ ทีนี้ให้แบ่งช่องตรงนี้ครับเป็น 2 ช่องนะครับ พิมพ์ L นะครับ แล้วก็มาที่ midpoint เลื่อนลงมาเลยครับ จากนั้น copy company name นะครับ พิมพ์ co enter นะครับ copy company name enter จากนั้น reference ที่ endpoint จุดนี้นะครับ แล้วก็นำมาวาง 1 2 ตรงนี้นะครับ จากนั้น double click นะครับ เพื่อ edit text นะครับ ตรงนี้เป็น project name จากนั้นคลิกด้านนอกเพื่อออกนะครับ ทีนี้คุณอาจจะแก้ไขโดยการพิมพ์ ed นะครับ แก้ไข text และ enter นะครับ คลิกครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ครอบให้หมดเป็น project number escape นะครับ จากนั้นนะครับ copy อีกครั้งหนึ่ง ใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ reference จุดเดิมนะครับมาวางตรงนี้ แล้วก็ edit นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น drawing name จากนั้นนะครับ ก็ copy อีกครั้งหนึ่งครับ copy ด้วยลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น draw name นะครับ ก็คือชื่อผู้เขียนนั่นเองนะครับ draw name แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเบรกตรงนี้ไว้ครึ่งนึงนะครับ แต่ปัญหาคือเส้นเนี้ยนะครับ มันยาวทั้งหมด ทีนี้เราลองมาใช้คำสั่งเบรกกันนะครับ ให้ลองพิมพ์ br นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนะครับ ทีนี้จุดเบรกเขาจะแยกแล้ว แต่ว่าผมต้องการเบรกตรงนี้ แล้วก็ให้เส้นมันบวกต่อได้เลยก็เลือก first point ครับที่นี่ แล้วก็เลือกที่นี่ครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันจะเริ่มเบรกแล้วแยกไป เราก็คลิกจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเบรกตรงนี้ให้ จากนั้นใช้คำสั่ง L นะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วก็วางนะครับ Copy ข้อความไปวาง จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า scale มาตราส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ Copy อีกครั้งหนึ่ง ดับเบิลคลิกครับ ทีนี้เลือกเป็นของ draw date นะครับ วันที่วาดนะครับ Draw date นะครับที่นี่ จากนั้นนะครับที่ตรงนี้นะครับ Copy ไปด้านล่างนะครับ Edit ครับ แล้วเลือกพิมพ์ว่า file name นะครับ ชื่อไฟล์ ทีนี้นะครับตรงนี้ช่องกว้างไปครับไฟมันจะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับใช้คำสั่ง trim นะครับ พิมพ์ tr นะครับ แล้วก็ space bar 2 ครั้ง ตัดออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็ดึงเส้นมาติดนี่เลยครับ จากนั้น copy ครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็น sheet number ถ้าเกิดว่าเป็นคำสั้นๆก็เป็น sheet เป็น SS ก็ได้นะครับ ก็จะแปลว่า sheet เหมือนกันนะครับ ทีนี้กดปุ่ม save หนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้าง text แบบ fill text นะครับ ซึ่งจะเป็น text กึ่ง auto โดยอาศัยข้อมูลจาก ตัวโปรแกรม CAD นะครับอันดับแรกให้สร้าง layer ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้ชื่อเป็น f text ก็ได้นะครับ ใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเป็น current layer นะครับ สร้าง layer ก็เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับ ทีนี้พอได้ layer f text แล้วทีนี้นะครับพิมพ์ field นะครับ field นะครับ Field ตัวนี้นะครับ enter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น อันแรกนะครับก็จะไปดูที่ field category ที่นี่นะครับ เลือก date and time นะครับ ที่ date and time ตรงนี้เลือกประเภทวันที่นะครับ create ก็จะมี field name ไม่เลือกเป็น create date นะครับ date plot date หรือ save date ตรงนี้ไว้เลือกเป็น save date save ทุกครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงวันที่นะครับ อาทิเช่นใช้เป็น สมมุติว่าใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ จากนั้นไปวางที่ช่อง draw date นะครับ ที่นี่นะครับ ก็จะบันทึกเป็นวันที่ที่ผมบันทึกวิดีโออยู่นะครับ ต่อไปนะครับก็ ให้กด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ จะเรียกคำสั่ง fill ขึ้นมา ต่อไปมาดูในเรื่องของตัว file name นะครับ จะอยู่ที่ Document นะครับทีนี้เลือก file name นะครับ ประเภท file name เลือก file name only นะครับ ให้โชว์เฉพาะ file name ไม่ต้องโชว์ path นะครับ เขาก็จะโชว์ file name ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นนำมาวางนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Space Bar อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ที่ file name ที่เดิมนะครับ ทีนี้เลือก path only นะครับ แล้วก็ ทีนี้กดปุ่มโอเคนะครับ ก็คือจะระบุว่าไฟล์นี้ถูกเซฟมาจากที่ไหนนะครับ ที่นี่เขาจะบอกว่าเนี่ยเซฟมาจากเครื่องนี้นะครับ วางไว้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อความที่ fix นะครับ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น company name เป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็ copy มานะครับ แล้วมาวางตรงกลางนะครับ จากนั้นพิมพ์ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์ชื่อบริษัทที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นของผมคือ Plant3Dtutor นะครับ Project Name นะครับ ตรงนี้นะครับฟอนต์ควรก็อาจจะมีเรื่องของขนาดที่เล็กลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมดูแล้วฟอนต์ที่ควรย่อควรจะเป็นฟอนต์ที่ตัวพวกนี้มากกว่านะครับ อาจจะเลือกคลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่หน้าต่าง Property นะครับ ตัวนี้ฟอนต์ตัวนี้สูง 2.5 นะครับ เหลือเป็น 1.8 หรือ 0.8 พอนะครับ แบบนี้ก็จะเล็กลงละนะครับ ส่วน heading ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ย size เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4 นะครับ เป็นข้อความที่เป็น heading นะครับ ถ้าเกิดตกบรรทัดมาแบบนี้ก็เลื่อนไปได้เลยครับแบบนี้ ข้อความที่เป็น heading นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือกที่ move path ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาอยู่ตรงกลางจอนะครับ ต่อไปนะครับ copy ครับ ทีนี้เลือกข้อความตัวนี้ครับ project name นะครับ เลื่อนลงมา edit นะครับ ก็พิมพ์ชื่อโปรเจกต์ว่า cat 2d 101นะครับ 101 ก็คือหมายถึงเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ครอบไปครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนของการ edit ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น 2.5 enter ครับ ก็เทคก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ copy ไปนะครับ ไปวางที่ช่องนี้นะครับ Project Number ตรงนี้เป็น 101 นะครับ อาจจะเลื่อนไว้ตรงกลางนะครับฉันก็สั่ง move ก็ได้ หรือว่าคุณจะคลิกแล้วก็ กดเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนมาก็ได้นะครับ กดเมาส์ค้าง เมาส์ซ้ายค้าง เลื่อนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเลื่อนมาอยู่ตรงกลางจอ ส่วน drawing name นะครับ CO enter นะครับ copy ลงมานะครับ ให้อยู่มาตรงกลาง ตรงนี้ drawing name จะยังไม่มีนะครับ เราจะ edit ทีหลังนะครับ ให้พิมพ์เป็นdrawing name เอาไว้นะครับ ใช้คำว่า drawing name เอาไว้ เพื่อที่จะมาแก้ทีหลังนะครับ เพราะมันต้องแก้เป็นแผ่นต่อแผ่นไปนะครับ ส่วน draw name ตรงนี้นะครับ คุณก็copy ลงมาก็ได้นะครับ copy ตรงนี้ มาวาง ก็คือชื่อผู้วาดนั่นเองนะครับ คุณก็ใส่ชื่อคุณเข้าไปนะครับ ผมใส่ชื่อผมเข้าไปนะครับ สเกลนะครับ ตรงนี้ Copy นะครับ วางมันตรงกลางนะครับ Edit นะครับ ตรงนี้อันแรกพิมพ์ NTS NTS ตรงนี้หมายความว่า not to scale คุณอาจจะปรับตรงนี้แล้วก็เลื่อนในส่วนของตัว paragraph ที่นี่นะครับเนี่ยปรับอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ text ก็อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้นะครับ sheet number วางมุมซ้ายนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ตรงนี้เป็น1ทับ xx เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าแบบในโปรเจกต์คุณอาจจะมี จำนวนแบบหลายแผ่นนะครับ ตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ กด save นะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็มาเจาะวิวเข้าไปใน Model Space นะครับ โดยจะไปโดยการพิมพ์คำสั่ง mv นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจำไม่ได้ คุณก็จะมาที่ view ที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Viewport นะครับ เลือก New Viewport ที่นี่ก็ได้นะครับ แต่อันดับแรกเลยต้องเปลี่ยน Layer ครับ ตรงนี้คลิก Layer Property นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้คำว่า mv นะครับเพื่อเป็นชื่อคำสั่งของ Viewport ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเป็น current layer นะครับ แล้วก็ปิด พิมพ์ mv นะครับ ครอบเข้าไป แบบนี้นะครับ จากนั้นดูที่นี่ครับ ณ ปัจจุบันเป็น paper space นะครับ ถ้าคุณดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะเข้าไปใน model space นะครับที่นี่ เห็นไหมเปิด grid ก็จะเห็นนะครับ ทีนี้พอเรากลับเข้าไปวาดโมเดลที่นี่นะครับ ผมวาดวงกลมตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ diameter 100 diameter 100นะครับ ทีนี้มาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ปรับที่นี่นะครับ แล้วก็ ทำเป็น1ต่อ1นะครับ สเกล1ต่อ1เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนให้อยู่ตรงกลางจอ จากนั้นนะครับ พิมพ์ dimension นะครับ ตรงนี้เป็น diameter นะครับ ให้มาที่ตัว dimension มาดู diameter ก็ได้คลิกปุ๊บจะมีตรงนี้ 100 นะครับ แบบนี้นะครับ ให้แบบนี้ แต่ว่าที่ model space เนี่ยจะไม่แสดง dimension นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการแบบนี้ในการ สอน การใช้งาน AutoCAD เบื้องต้นไปเรื่อยนะครับ จากนั้นนะครับให้ลบวงกลมทิ้งไปนะครับลบวงกลมทิ้งไป แล้วก็ไปคลิกด้านนอก แล้วลบ dimension ทิ้งไปนะครับ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วนะครับ สิ่งเราต้องทำคือต้องเซฟเป็น template นะครับ ทีนี้มาที่ ตัว A ที่นี่นะครับ จากนั้นเลือก Save As แล้วเลือกเป็นนะครับ drawing template นะครับ จะเป็นไฟล์ dwt นะครับ คุณก็พิมพ์ขนาดกระดาษเข้าไป A3 A3-101 เป็นต้นนะครับ จากนั้นกด save นะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ลองปิดหน้านี้ไป จากนั้นเราเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาใช้ดูนะครับ คุณก็จะพบว่าคุณจะมีเทมเพลต A3 101 อยู่ที่นี่ Open ขึ้นมา พร้อมใช้งานพร้อมวาดนะครับเข้าไปวาดที่ Video Space ได้เลย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อยากได้วิดีโออะไรก็ ลองถามมาดูในคอมเมนต์นะครับ หรือติดต่อผมทางช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ